ได้บ่งามก็เลือกดอง ดองไว้กิน ดองคืนเดียวก็ได้กินแซ่บพี่น้อง กินง่าย เนื้อนุ่มกรอบ ถุงเปียกเนาะ อากาศร้อนเป็นน้ำ ห่อถุงค่ะ บ่ห่อก็คือเน่า แมงวันทองเจาะเนาะ ไข่ใส่ ต้องล้างน้ำก่อน หน่วยใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆเลย หน่วยใดบ่งามก็ เอาไปดองน้ำค่ะ บางที่ก็ กิ่งหักแบบนี้เนาะ มีหลายแบบ ด้านแดดนำ ด้านแดดนี่ก็รสชาติก็เปลี่ยนไป การใส่ปุ๋ยคือกันพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็ ใส่มากก็เปลืองต้นทุนเฮาเนาะ ล้าง ขี้เพี้ย ขี้เหงื่อถุง ว่าห่อ เป็นเนื้อเป็นน้ำ แบบนี้เนาะเลย ดำๆถุง เก็บเรื่อยๆพี่น้อง มักซิดา แต่พ่อกินอยู่ ถ้าเก็บเร็วหลายก็ ฟาดคืออย่างว่าแหละ แข็ง เนื้อเขาก็สิบ่อ่อน โดนๆจะเก็บให้เขาเป็นสีเหลืองทองนี่ก็ รสชาติดีขึ้น แต่แล้วแต่คนหมักคือว่าแหละ นี่ล้างน้ำก่อน ก็ได้กิน ได้ขาย ได้แบ่งปันไปพี่น้อง อืม ยามมันหลายก็ อย่างว่าเนาะ ยามมันเยอะ กินทั้งแจก โอ้ย นี่รูปทรงเพิ่น เอวโคตร หลายรูปแบบ หลายรูปหลายทรง แต่ละรุ่น กลมๆหลายไส้ หลาย แบบหลายสไตล์ ล้างน้ำล้างน้ำ นั่งพักพี่น้อง ล้างหมักฝรั่งหมักซีดาแล้วล่ะกะฝรั่งดอง อืม แซ่บ ดองคืนเดียวก็ได้กินครับพี่น้อง อร่อย กินง่าย อืม ใกล้กับพ่อใกล้ นั่งท่าฟรีสไตล์เลยพี่น้องเย็บแข้งเย็บขาเข่าแล้ว ก็ขอโทษขออภัยค่ะ ดองห้องเปลือก มาพี่น้องมากินน้ำกัน อืม บดจิ้มพริกเกลือก็ได้เนี่ย ครับ อันนี้แซ่บลีเดอร์เบิกตัวพี่น้อง ฝรั่งดองคืนเดียว มันนี่ใครแน่ไม่แดด <laughs> ใครแน่ อืม แซ่บเสย กินง่ายพี่น้อง บอกแข็งง่าย ไผยังบ่มีดองเราไม่ได้กินแล้วเนาะของดอง <laughs> ว่าเล่น อืม อร่อย อืม อยากกินน้ำบ่อยๆหืม หืม ไก่ ชอบกินหนอนอืมก็อืมอืมอืม อย่านะ เอาใส่ถุงอยู่ อย่าไอ้ไอ้ไอ้ก็ไก่ ไก่ไก่ น้ำไปล้าง บ่ล้างเปื้อนนะ เพี้ยแป้งแน่แล้วก็หมดเข้าเพราะว่าหมัดบดีเป็นไรค่ะ บางหน่วยเนาะบางหน่วยบางอัน ก็มีเน่าแน่เพราะว่าอย่าง ช่วงนั้น เบิ่งท่านั่งก็ขออภัยพี่น้องขอโทษขออภัย ช่วงนั้นรอถุง ถุงห่อเบิด มากเขาก็เลยใหญ่ หมายความว่าลูกหน่วยใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่เกินกว่าที่สิห่อคือแมงวัน ต่อย ไข่ใส่นะไข่ไว้แล้ว พอเฮาห่อเนาะ มักซิดาเริ่มใหญ่เขาก็เป็นนอน กินมักซิดาเจาะเน่าไป กินอะไรก็แซ่บเบิด สมกับคนหมักปลูกอันมักซิดา <laughs> Yaisom ก็จะทำการ บรรจุถุงค่ะพี่น้อง ใหญ่น้อยซับกัน อืมยังบ่นั่นเป็นเลย บ่มีผ้าเช็ด เช็ดเสื้อ <laughs> โอ้ย ลูกใหญ่ๆ เอ่อติ ขอตัวห่อมักซิดากันด้วยพี่น้อง เป็นห่อมักซิดา <laughs> ลืมลืม เท่าแล้วกับแบบนี้แหละ ขอตัวบรรจุถุงพี่น้อง